สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ RiLyn ในเกมของ One Punch Man The Strongest นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพามาตีกิจกรรมใหม่นะครับ คือกิจกรรมไอตัวนี้นะ ว่ากิจกรรมนี้นะครับเล่นกันยังไงนะ แล้วก็ของรางวัลเนี่ยแลกอะไรกันบ้างนะครับ ก็ก่อนจะดูคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วก็มีปุ่มสมัคร member ตั้งแต่ที่ 20 บาทนะครับ แล้วก็ฝากไว้กับร้านเติม ใครที่ตามหาร้านเติมเกม One Punch Man The Strongest ราคาถูก นี่เลยผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop เติมถูกเติมไวปลอดภัย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop เท่านั้น กดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ โอเค มาเรามาดูกันดีครับว่ากิจกรรมนี้เนี่ยเล่นกันยังไงนะครับ โดยที่กิจกรรมนี้เนี่ยผมอาจจะอัปเดตช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่งมาว่างตอนนี้นะ ก็กิจกรรมนี้นะครับก็ เดี๋ยวเรามาดูของรางวัลก่อนดีกว่า ของรางวัลนะครับก็จะมีตามนี้เลยนะ จะมีอยู่ 5 ชั้นนะครับ แล้วก็ของรางวัลแต่ละชั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างดีมากๆนะครับ มาเรามาดูกันที่ชั้นแรกก่อน ชั้นแรกนะครับ สิ่งที่น่าแลกสุดๆนะครับ ก็คือการ์ดดาวนะ การ์ดดาวกุญแจ ตั๋วสุ่มการ์ดดาว ตั๋วสุ่ม supply นะครับ จะมีแค่ 4 อย่างนี้นะครับ ส่วนตั๋วม่วงกับตั๋วแดงอันนี้แล้วแต่คนนะครับ อยากแลกก็แลกนะ แต่ว่าแนะนำแลก 4 อย่างนี้ก่อนนะครับ ต่อมาชั้น 2 นะครับ ชั้น2ถึงสิ่งที่ควรแลกนะครับ ขออภัย สิ่งที่ควรแลกนะครับก็คือ 1 การ์ดดาวนะครับตัวต่อมาตั๋วกลยุทธ์ แล้วก็เป็นกล่องนะครับ กล่องทักษะ กล่องแผ่นทักษะเลเวล5นะครับ อันนี้แบบเลือกได้นะ อันนี้ใครอยากจะจัดก็จัดได้นะครับ อยู่ที่ 2,500 แต้ม มันไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่าแต้มที่เราเล่นได้มันเนี่ยจะเยอะมากๆนะครับ ต่อมานะครับจะเป็น ชั้น 3 นะครับ ชั้น 3 สิ่งที่ควรแลกนะครับ จะมีตัวของกลยุทธ์ อันนี้สำหรับคนที่ขาดนะครับ กลยุทธ์เซิร์ฟใหม่เนี่ยจะดีมากนะครับ อันนี้แลกได้เยอะมากนะครับ ก็ในราคาที่ถูกด้วยนะ 300 แต้มเองนะ แล้วก็จะมีตัวของตั๋วกลยุทธ์นะครับ อันนี้เอ้ยตั๋วกลยุทธ์นะ แล้วก็จะมีตัวของ ไอหินลุง อันนี้หินลุงเดี๋ยวใครอยากแลกก็แลกได้นะครับ ต่อมาชั้น 4 นะครับ ชั้น 4 เนี่ยสิ่งที่ควรแลกนะครับ ก็คือตัวของอันนี้นะ ตัวของ สิ่งที่ใช้เรียกว่าของที่ใช้ในแผนการรบนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันได้อะไรกันบ้างนะครับ โดยที่อันนี้นะครับ อันนี้จะได้เป็นตัวของ ผลความเสียหายลานประลองเพิ่มขึ้น 1.5% นะครับ อันนี้นะที่จะเป็นของที่ดีมากนะครับ เพราะว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยมัน ใช้ได้จริง แล้วก็เล่นงานเวลาใช้จริงเนี่ยค่อนข้างดีมากนะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวของตั๋ว ดาวม่วงนะครับ ตัวดาวม่วงเนี่ยอันนี้จะแลกหรือไม่แลกก็ได้นะครับ แต่ว่าแลกได้ก็ดีนะ ต่อมาชั้น 5 นะครับ ชั้น 5 จะแลกอยู่ 3 อย่างนะครับ นั่นก็คือ ดาวม่วงนะครับ แปลนแล้วก็ตัวของกุญแจนะครับ ส่วนใครจะได้ชิปแลกได้นะครับ ถ้าเกิดมีแต้มเหลือมากพออันนี้แลกได้เลยนะครับ มาเดี๋ยวเรามาบอกวิธีการเล่นดีกว่า โดยที่วิธีการเล่นนะครับ เราก็สามารถเล่นตั้งแต่ด่านแรกนะครับ เราเล่นเล่น เนี่ยเดี๋ยวเราพาดูบ้างก่อนบอสนะครับ มันจะมีอยู่ 3 อย่างใช่ไหมจะมีโจมตีเนี่ยโจมตีจะได้เพิ่มขึ้น 30%สำหรับบอสนะครับ แล้วก็จะมี speed เพิ่มขึ้น อย่างละ 10% นะครับ อันนี้นะ รวมๆก็ 30% นะ แล้วก็จะมีป้องกันอัตราบล็อกนะครับ อัตราบล็อกเพิ่มขึ้นอีก 30% 3 อันก็ 90% นะครับ อันเนี้ยบล็อกจะมีความแรงเร็วแล้วก็ถึกมากๆนะ โดยที่เราจะต้อง บล็อกไอ้พวกนี้ไปก่อนนะ ไม่ให้มันใช้งานได้นะครับ โดยที่วิธีการบล็อกนั้นก็คือการเคลียร์ด่านนะครับ วิธีการเคลียร์ด่านก็กดเข้าไปได้ปกติเลย โดยที่ตัวนะครับ เราจะสามารถสุ่มได้จากตรงนี้ แล้วเราเคลียร์ด่านแต่ละด่านเนี่ยมันจะมีบอกอยู่ว่าชั้นนี้เราได้สุ่มฟรี1ครั้ง ชั้นนี้เราได้แต้มฟรี1ครั้งอะไรเงี้ย โดยที่การเคลียร์ด่านนะครับ เราต้องใช้ตัวของกระป๋องเนี่ยในการเล่นนะครับ ผมอาจจะไม่ได้มีวิธีการเล่น แบบ โชว์ทุกคนนะ เพราะว่าผมเคลียร์หมดแล้วนะครับ โดยที่แต่ละด่านนะครับจะใช้5ป๋องนะครับในการเคลียร์นะเราสามารถซื้อกระป๋องได้นะครับ แล้วก็กระป๋องนี้สามารถ ทับกันได้นะครับในแต่ละวันนะ สมมติว่าวันนี้วันหนึ่งมันเคลียร์60ป๋องใช่ไหมแล้ววันนั้นอ่ะเราไม่ได้เล่น วันต่อมามันก็จะทับให้อีก60ป๋องกลายเป็น120ป๋องนะครับ โดยที่ตัวนะครับ ตัวละครที่มันให้มาเนี่ย มันจะอิงจากตัวละครใน ID เรานะ เช่น สมมุติว่า กาโร่ผมแล้วกันนะ กาโร่ผมเนี่ย ใน ID ผมเป็น part 2ใช่ไหม กาโร่ผมใน ID เป็น part 2อาวุธ3ดาว ในเกมนะครับ มันก็จะสุ่มเวลาเราสุ่มได้กาโร่มาเนี่ย ก็จะเป็นอาวุธ3ดาว แล้วก็ part 2นะครับ ก็จะเป็นตาม ID เราเลยนะ ตัวไหนที่ part 1ตัวไหนที่เราไม่มีตัว มันก็จะเป็น part 1ไม่มีอาวุธนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนั้นนะ ก็ใครที่เป็น ID ต่างๆหน่อยเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนี่ยมีอาวุธคิงเนี่ยก็จะได้เปรียบคนอื่นเขานะครับ เพราะว่าคิงมันปรับทั้งทีมนะใครที่ไม่มีคิงก็จะลำบากลำบากหน่อยแล้วกันนะครับ โดยที่แต่ละสุ่มนะครับก็จะใช้ 50 เพชรในการสุ่มนะครับ แล้วก็จำนวนรอบในการเลือกตัวเนี่ยก็จะมีกำหนดอยู่นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้แค่นี้นะครับใครสงสัยตอนนี้ก็สามารถถามกันได้นะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นการผ่านด่านนะ อันนี้ก็จะเป็นด่าน A ด่าน B ด่าน C ใช่ไหมแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเราเคลียร์ด่าน A เสร็จปุ๊บมันก็จะบล็อกตัวนี้ออกหมดปุ๊บบล็อกก็จะตีเบาลงเยอะมากนะครับเราเคลียร์ด่าน C ปุ๊บเอ้ยเคลียร์ด่าน B ปุ๊บบล็อกก็จะ speed หายไป 30% พอเราเคลียร์ด่าน C ปุ๊บ บอสก็จะอัตราบล็อกเนี่ยจะหายไปอีก 90% นะครับโดยที่เราจะทำให้บอสเนี่ยโดนตีแรงขึ้นนะครับ โดยที่พรที่เราจะใช้นะจะมีอยู่ 3 อย่างนะครับ ก็คือตัวของ ตี โดรนเนี่ยอันนี้จะแปะบทขยี้นะครับ แปะบทขยี้แล้วก็ ลด damage DoT กับบอสนะครับ เพราะว่าบอสเนี่ยเป็นทะเลทะเลในบอสนี้เนี่ยมันตีติดตัวของ เขาเรียกว่านะ เหนียวหนืด น้ำเหนียวหนืดไอตัว ไอที่มันแปะแล้วมันเหนียวหนืดทั้งตัวอันนั้นแหละ <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรมันแปะเหนียวหนืดด้วยนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็น damage DoT อันนี้จะเป็น หลบนะครับ อันนี้ก็บอสจะหลบได้นะ แล้วก็อันนี้บอสจะสามารถสะท้อนได้นะครับ ก็จะเป็น passive ของทะเล UR เลยนะ ผมเลือกอันนี้มาเพราะว่า dot ของ damage ของทะเลเนี่ยในบอสเนี่ยค่อนข้างแรงนะครับ ก็เลยเลือกอันนี้มานะมาลด damage dot นะครับ แล้วก็แปะบทขยี้บทขยี้ก็จะดีมากนะครับบอสจะหลบไม่ได้นะ ต่อมานะครับ อันนี้ก็จะ เพิ่มตัวของการตีแม่นนะครับ การตีแม่นเนี่ยมันจะมีผลยังไง เพราะว่าบอสเนี่ยมันสามารถหลบได้ด้วยนะครับไอตัวนี้นะมันสามารถหลบได้ด้วยนะครับ ก็ การที่มีเพิ่มตีแม่นเนี่ยก็จะดีมากๆนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ เพิ่มความถึกให้ทีมนะครับ อันนี้ก็จะดีมากๆนะ ก็เลือกเป็นนี้นะครับ ใครที่มี combo ไหนที่น่าสนใจก็สามารถบอกกันได้นะครับ แนะนำกันได้นะ ส่วนอันที่เหลือผมไม่ได้เลือกนะครับ อันนี้ก็เลือกมาเพราะว่าตามด่านนะ มันมีอะไรให้เลือกเราก็เลือกนั่นแหละ <laughs> ของรางวัลนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นกรอบเวล4นะครับ อันนี้เป็นกรอบที่ดีมากๆ เห็นว่าน่าจะดีสุดมั้งในเกมตอนนี้นะครับ แล้วก็จะได้ตัวของ ที่อัพเวล แผนการรบนะครับ อันนี้ก็จะดีมากนะ แล้วก็ได้ตัวของ formation อันนี้อัปเกรดได้นะครับ ก็จะดีมากนะครับ อันนี้หายาก ไอตัว ก้อนพลังงานเนี้ยหายากมากนะครับ ใครได้ที่1ก็จะดีมากนะครับ ต่อมานะครับ วิธีการตีนะครับ โดยที่ทีมการตีเนี่ยเราจะเป็นประมาณนี้นะครับ เราใช้คอเกียโรของเรานะครับ เป็นคิงกาโร่ด้วงเกียโร ทะเล SNR บวก แล้วก็เป็นกระบอง UR นะครับ ทีมนี้เนี่ยเราเล่นเป็นคิงยืนหน้าคู่กับกาโร่และด้วงนะครับ เพราะว่าอันนี้เนี่ยอันนี้ต้องบอกก่อนนะว่าถ้าเกิดใครที่มีแฟตอาวุธ3ดาว part 2เนี่ยใช้แฟตแทนกระบองได้นะครับ ก็จะค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่าแปะบทขยี้ได้แล้วก็แล่นติดได้รัวๆนะครับ ถ้าเกิดเป็น part 2นะ ผมใช้เป็นคิงเพราะว่าคิงเนี่ยมันเป็นตีบอสเทพอยู่แล้ว มันไล่ ulti ได้ มันแปะบทขยี้ได้ กาโร่ไล่ ulti กับด้วงเนี่ยก็จะค่อนข้างแรงมากๆนะครับใน combo นี้นะ แล้วก็กาโร่เนี่ยสามารถ combo กับตัวของทะเลได้ ผมใช้ กาโร่เนี่ยเป็นตัว damage นะครับ เพราะว่ากาโร่ผมเนี่ยบวกค่อนข้างเยอะนะครับ กาโร่ผมบวก3มั้งบวก2บวก3นะครับด้วงผมบวกมาเยอะ แล้วก็การ damage ของกาโร่เนี่ยค่อนข้างแรงกว่านะครับ ต่อมานะครับกระบองนะกระบองผมไว้หลังเลยนะครับ เพราะว่ากระบองเนี่ยมันเป็นโจมตีมันตายง่ายนะครับ ก็เลยเอาไว้ข้างหลังนะ แล้วก็สาเหตุนะครับที่ผมเอากาโร่ไว้กลาง เพราะว่าทะเลเนี่ยมันจะมีโอกาสที่มันตีธรรมดาด้วยนะ มันจะมีบาง phase อะที่บางตาที่มันตีธรรมดานะมันตี ulti เสร็จปุ๊บมันจะตีธรรมดา แล้วพอตีมันธรรมดาใส่กาโร่เนี่ยกาโร่จะสะท้อน damage นะครับ damage ที่กาโร่สะท้อนไปค่อนข้างแรงนะครับ คือ สะท้อนแรงมากๆนะครับก็อันนี้จะเป็น damage เสริมของกาโร่นะครับ มา เดี๋ยวเราลองตีดูนะครับ โดยที่วิธีการตีของเรานะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เราจะปิด skill ของคิง ไว้นะครับ ปิด skill ของคิงไว้แล้วก็ปิดของทะเลไว้นะครับ เพื่อให้กาโร่เนี่ยได้ตีนะ เพราะว่าเราจะมีอยู่ที่6ลูกไฟนะครับ นี่ เราจะมีอยู่ที่6ลูกไฟนะ เราจะให้กาโร่ด้วงแล้วก็กระบองตีนะครับ ทะเลเนี่ยเราไม่ต้องให้มันตีนะครับ เพราะว่ามันจะมีตัวของไล่ตีได้อยู่แล้ว แล้วก็ผมลองแล้วคอเด็กหน้าคอเด็กยังไหว แต่ว่าถ้าเกิดต่ำกว่าคอเด็กคือแตกหมดนะครับ เนี่ยกาโลมันจะซ้ำไปอยู่ที่100,000 1 ล้านนะแล้วด้วงมันต่อยไปที่เท่าไหร่ ตึ้ง200,000 230,000นะครับ เราให้คิงตีธรรมดาเพราะว่าอะไร คิงนะครับเวลามันตีธรรมดานะมันแปะบทขยี้ ให้กับบอสได้นะครับ แล้วมันจะดีมากเพราะว่าเราสามารถอัพบวกคิงได้เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับแล้ว damage มันจะแรงขึ้นเรื่อยๆนะนี่แล้วก็บอสตีไปพึก260,000นะครับ เนี่ยเห็นปะบอสจะตีธรรมดาแล้วมันโดนสะท้อนนะครับ ตีไปปึ๊ก500,000นะครับ ทะเลนี่จะเป็นให้กาโร่ไล่ๆติเฉยๆนะครับไม่ได้ตอนนั้นคือแค่นั้นเองนะ กาโร่ต่อไป500,000นะ แล้วคิงก็ไล่ตีต่ออันนี้คือผมไม่มีวุฒิ3ดาวนะถ้าเกิดใครมีวุฒิ3ดาวเนี่ยก็จะดีมากนะครับเพราะว่าทำให้ กระบองทะเลแล้วก็เกียโรเนี่ยเวลามันตีธรรมดาเนี่ยมันจะตีแรงมากๆนะครับ ตึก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  เห็นปะคือเวลาผมเลือกไอ้ตัวของตีแม่นมามันก็ตีโดนง่ายขึ้นนะครับคือถ้าเกิดใครไม่เลือกตีแม่นมันเนี่ยมันหลบค่อนข้างเยอะนะสำหรับตัวของบอสทะเลเนี่ยเห็นปะเมื่อกี้กระบองตีไปตีธรรมดายังแบบมันไม่ตีพลาดเลยอะ <laughs> โอ้โหแล้วโดนต่อยไป500,000เมื่อกี้โดน damage นะ ไอ้ต่อยไป500,000ต่อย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 นี่ แปะเหนียวนืดแปะเหนียวนืด ดวงปึก401,000ดวงโคตรแรง กาโร่ก็แรง <laughs> คอมนี้เนี่ยผมจะใช้แค่2ตัวที่เป็น damage หลักนะครับนั่นก็คือกาโร่กับตัวของด้วงนะกระบองเนี่ย damage หลักได้แต่ผมไม่มีอาวุธนะก็เลยไม่ได้เอามาเป็น damage หลักเท่าไหร่นะคือถ้าเกิดใครมีอาวุธเนี่ยกระบองก็จะ ตีแม่นเพิ่มแล้วก็ damage เนี่ยค่อนข้างเพิ่มเยอะนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะผมจบไปอยู่ที่คะแนนเท่าไหร่ดูซิ เนี่ยเห็นปะแล้วพอยูคิงยืนหน้ามันจะมีเลือดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่ามันจะมีเลือดเกียโรเลือดคิงนะครับแล้วก็ซ้อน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 กันโอ้โห ตายกี่โมงก่อนประเด็น <laughs> ตายกี่โมงก่อน มา เบ็ดเสร็จเราอยู่ที่คะแนน51ล้านนะครับโดยที่ถ้าเกิดเราอยากได้คะแนนที่มากกว่านี้เนี่ยเราสามารถตีกองเพิ่มได้นะครับตอนนี้ก็จะตีกองอยู่ที่20/80นะครับใครที่ตีกองมากกว่านี้ก็จะคะแนนมากกว่านี้นะครับโดยที่1ขั้นจะอยู่ที่ 5% นะผมขาดอีกเท่าไหร่นะอีก30เอ้ย4 60ขั้นใช่ไหม60ขั้นผมก็จะจบอยู่ที่ 300% damage ผมจะมากกว่านี้ประมาณ เท่าหนึ่งอะเท่า2เท่า3เท่า ก็จะเยอะมากนะครับ เดี๋ยวผมค่อยยัดมาสุดท้ายแล้วกันนะ ก็ค่อยว่ากันจะจบคะแนนที่เท่าไหร่นะครับ โดยที่คะแนนระหว่างทางก็จะมีนะครับ โดยที่เราทำคะแนนไปใช่ไหมเราก็จะมีของรางวัลได้กลางทางเลยนะครับ ก็จะได้เป็นตัวของแผ่นเลือกระดับ 6 นะ อันนี้ไปให้ถึงนะครับ คะแนน1ล้าน3นะ ก็ไม่ยากเท่าไหร่นะครับสำหรับคนที่ ไม่มีตัวเซิร์ฟใหม่ก็น่าจะทำถึงนะครับ คะแนน1ล้าน3เนี่ยจะได้เป็นตัวกล่องเวล6นะครับ เลือกได้ ย้ำนะครับว่าเลือกได้กล่องเวล6เลือกได้เป็นแบบ support นะ ก็จะดีมากๆนะครับแล้วก็จะมีกล่องเวลอะไร เวล6เลือกได้1อัน เวลกล่องเลือกได้เวล6 3อันน่ะ ของโคตรดี โอเคครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะสำหรับการตีบอสนะครับ ใครที่สงสัยตรงไหนก็สามารถถามได้นะครับ โดยที่ระยะเวลากิจกรรมนะครับ จะอยู่ที่ 7 วันนะ ก็ รีบๆกันไปทำนะครับ ของรางวัลกิจกรรมนี้ค่อนข้างดีมากๆนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ